กูกูคาใจมากเลยมันหลายรอบแล้วว่ะ
อุ้ยกูไม่ชอบ
โอ้โหบี
เข้าไปดิ อะไร
เนี่ย
มันก็รู้เข้าไปดิ
โอ้เนี่ย
เห็นอะไร
จะจับหน้าอยู่แล้วอะ
เห็นอะไรบี เสียงอะไรวะ
จริง
โอ้โห
เฮ้ยเฮียใครยืนมองหน้ากูพี่มีอะไรยืนอยู่บนโกดอะ
ยืนอยู่บนโกดเลยอะ บีคนเป็นผีมัดรวมมาที่สุสานไทยจีนครับ และอีกอย่างบีมาที่เนี่ยครั้งแรกเลยครับ เขาบอกว่าเป็นโลใหม่ของบีกับแนทเลยครับ ไทยจีนพี่น้องกันสุสานยังอยู่ด้วยกันบนผืนแผ่นดินเดียวกันเลยครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
จุดแรกที่เราจะเดินเราต้องผ่านสุสานจีนเข้าไปก่อน กว่าเราจะไปเจอไทย เราต้องเดินเข้าไป ลึกพอสมควรนะทุกคน เห็นอะไรคอมเมนต์ตามความจริง ไม่เห็นอย่าปั่นเดี๋ยวพวกผมหลอนนะครับ เดินเลยพี่แล้วไม่รอบีก่อนนะรอบีแป๊บหนึ่งพี่ ให้ผมเดินเข้าไปคนเดียวอีกแล้วเหรอผีหลอกตายห่าเลยเนี่ยสักครู่เดียวพี่ กินน้ำกินท่ารอก่อนได้เลยนะครับ ไม่นานเกินรอนะครับ พี่ ใครนั่งอยู่สุสานครับ ใครนั่งอ่ะ ตอนนี้ก็มีผมเนี่ยแหละที่ยืนกำลังพูดกับพี่ๆเพื่อนอยู่ และขณะนี้พี่พูดออกมาว่ามีใครนั่งอยู่ตรงสุสานพี่เห็นไหมข้างหน้าเรามันมีอะไรไหมพี่ พี่พี่แต่ตอนนี้ผมได้ยินเสียงว่ะเฮ้ยเฮ้ย
ลมน่าลม
เฮ้ยประตูเหมือนจะเหมือนจะผลักออกมาว่ะลมปะวะ
เออลม
หรือลมมันกระแทกแล้วให้มันขยับ อาจจะเป็นลม เฮ้ยเฮียไม่ใช่ลมแล้ว กูว่าไม่ใช่ลมแล้ว เฮ้ย พี่เมื่อกี้คือดันเข้ามาหาเราเห็นเลยนะเว้ยพี่ ไม่น่าใช่ลมแล้วอะอันนี้เป็นเหมือนการล็อกเขาล็อกอยู่นะ
เฮ้ยเฮ้ย
สามสามรอบแล้วโอ้รู้สึกสามรอบแล้วเมื่อไหร่บีจะมาวะเฮียผีจะหลอกกูอยู่แล้วเนี่ย
ลมนะน่าจะลมแหละ
เริ่มเดินเราก็บอกพี่ๆเขาหน่อยว่าเราอยู่ที่ไหนกัน
เราอยู่กันที่สุสานนะคะ
สุสาน
สุสาน เอาง่ายๆเป็นสุสานอะแต่ไม่เคยมาด้วย
สุสานที่นี่ก็จะมีทั้งไทยทั้งจีนนะ
ใช่
ต้องบอกก่อนว่า
น่ากลัว
วันนี้เรามาเป็นโลใหม่นะครับ
โอ้ไม่
เป็นครั้งแรกนะที่เรามาที่นี่นะ โลใหม่และครั้งแรกไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไป จุดที่เราเจอกันไม่ดี แล้วก็เดี๋ยวเราวันนี้เดี๋ยวเราจะเดินกันไปให้ถึงโกไทยเลย เพราะว่าข้างในเดินค่อนข้างลึกนะพี่
ใช่
ระวังกิ้งนะเว้ย ตัวยิ่งเล็กอยู่เฮ้ยระวังแก้วระวังแก้ว
แก้วเต็มเลย
เราเนี่ยจะเหยียบกันเอง ซ้าย เอ้ยเหี้ยตัวสะดุดไม่มีอะไร เดินสะดุดเอง
ใจ
สะดุดขาตัวเอง สวัสดีครับวิญญาณ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าที่อยู่ที่นี่
ไอ้นี่เราจอนตะกอนเก่านี่หว่า
เฮ้ยเออใช่
โห
ทุกคนเราเจอเชิงตะกอนเก่าบีเข้าไปดูดิ
หายากนะเนี่ย
อันนี้เก่าจริง อันนี้คือสมัยก่อนเลยนะพี่ แต่ก่อนสมัยก่อนเราไม่มีไม่มีเมนเผาศพนะครับ เขาจะใช้เชิงอันนี้ เป็นที่เผา
ป่าช้าเก่า
ใช่ที่นี่จุดป่าช้าเก่านะ แล้วเขาจะเผาร่างกันบริเวณนี้
อืม
คือง่ายเหมือนเอากองฟอน
ดูจากไฟ แล้วก็ใช้ไฟนี้ก็เลย
เอากองฟอน เหมือนเราเอากองฟอนขึ้นมา
เราก็ไม่รู้
บีเหี้ยมานี่ดิ
อะไร
ใครยืนอยู่บนหลังกองฟอนอะ
เห็นอะไรเราไหนเล่า
เหมือนมีใครยืนบนกองฟอนจริง
เออ ไม่เห็นเลยแนท
บ้า
เมื่อกี้กำลังเดินมาทางเราอะ
แนทตาฝาดเปล่า
แล้วไง เอาแล้วไง
เฮียกูเห็นจริงด้วย
เอาดี
มีปะมีใครอยู่ไหมแต่เมื่อกี้มีจริงๆเว้ย
มีบ้าเปล่า ใครจะไปอยู่ล่ะ
เดี๋ยวกูดูฝั่งนี้ดิ โอ้โหยแล้วจุดกองฟอนนะครับพี่นะเหมือนจุดศูนย์กลางเลยพี่จุดศูนย์กลางของโกดที่ล้อมรอบเราอยู่นะ
ใช่
เป็นทั้งหลุมทั้งโกดนะ ที่กำลังล้อมรอบเฮ้ย
เว้ย
อะไรอะ
อิฐมันร่วงว่ะ
ล่วงยังไง
เนี่ย
เฮ้ยแล้วมันล่วงมายังไงอะมันล่วงมาจากบล็อกของมันเหรอ
ไม่รู้อะ น่าจะใช่
ล่วงลงมายังไงครับ
ร่วงมาได้ไงวะ
โอ้โหนี่ไงคนทำร่วง
เฮ้ยมีมือ
เฮ้ยอะไรอะไร มืออะไรอะ มืออะไร
มีมือยื่นออกมาดูดิ
เฮ้ยออกไปได้ปะ
มาจากหลุมอะ
เดินได้ปะวะ หลุมมาจากหลุมตอนนี้เหรอ
ใช่ มันมีรูอะไรอยู่ตรงนั้นนะดูดิ
กูรู้เลยวะ
รูอะไรวะ มีมือยื่นออกมาเว้ย เมื่อกี้ตอนกูกำลังส่องดูอะ
ไม่รู้อะ มันคือเขาเรียกมือ
โอ้โห นี่ไงครับ
เฮ้ยเฮียมีจริงเข้ามา
อะไร
บีกล้าเดินเข้าไปด้วย
มือดำๆไอ้เหี้ยมึงตกใจกูก็ตกใจ
มือดำๆ ไม่รู้เลย
เอาไหม
เหี้ยรูนี้มันไปไหนวะ
เฮ้ยนี่
รูนี่ไปไหนวะ
เสียงอะไรเห็นไหม
ขอล้วงดูหน่อย
ไปไหนแล้วนี่ไงรูนตรงนี้มันอยู่นี่
เออ เออ เอ้ามันไปสุดไหนวะ
มันสุด
เฮ้ย
นู้น
มันมีทะลุเหรอ
เออนี่ นี่ปะตรงนี้ปะใช่ปะ
เฮ้ยแล้วมัน
ใช่ปะหรือว่าไม่ใช่
ใช่ กูว่าใช่
ใช่นี่ไง
พี่แล้วมันมีรู มีมือยื่นออกมาว่ะ
มันเป็นเขาเรียกช่องอะไรไม่รู้
ตอนที่เราส่องอ่ะ อันนี้มันเหมือนเป็นช่องระบาย ระบายลมหรือระบายควันนะพี่ เพราะเวลาเราจุดกองฟอนเนี่ยพี่มันจะมีควัน หรืออะไรที่มาจากเศษ เสียงอะไร
เสียงอะไร เสียงอะไร
กูไม่รู้ว่ะ
อื้อหื
ไอ้เหี้ยบี
อ
มือมือ
มืออะไรอะ
มือ ยื่นออกมาอีกแล้วอะมือดำ
กูยืนอยู่ไม่สามารถยืนได้นะ
แล้วมึงยืนอยู่ตรงนั้นด้วยนะเว้ย
กูยืนอยู่นะ กูยืนอยู่นะ
ตายแล้วแล้วมือดำๆออกมายังไงวะพี่
กูยืนอยู่นะ
เฮ้ย หรือจะเป็นวิญญาณที่สิงอยู่ที่นี่ไม่ออกไปไหนใช่ไหมครับ
อุ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เสียงอะไรวะ
ไม่เดี๋ยวแม่งก็พังแล้วเนี่ย
ท่านยังอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ ไม่ไปผุดไปเกิดใช่ไหมครับเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยล่วงมาไงอะ
เกือบเลย
ล่วงมาไงก่อน
มือกูไม่รู้
อิดนะดีไม่ลูกใส่หัวอะ
แล้ว
พี่ล่วงลงมาจะใส่ผมอยู่แล้วเมื่อกี้
เกือบโดนมือมึงอะ
หัวแตกนะน่ะ
นิดเดียวโดนมือผมแล้วด้วยพี่เฮียว่าบีตรงนี้ไม่ต้องมีอะไรว่ะเอากลับก่อนขอกลับคืนนะ
เอาคืนที่เดิมค่ะ
คืนที่เดิม
ของด้วย
มันใช่ มันใช่ส่วนของมันเหรอนะ
ใช่นี่ไงก็มันร่วงมาแตกเลย
เฮียพี่มึงลองเอามือล้วงเข้าไปดิมันจะเจออะไรปะ
ล้วงไม่อะไรล่ะ
เอามือล้วงเข้าไปดูดิ
ล้วงทำไม
กูกูคาใจมากเลยมันหลายรอบแล้วว่ะ
เฮ้ย กูไม่ชอบ
โอ้โห
ล้วงเข้าไปดิ
เฮ้ย
บี
อะไร
เหี้ย
มันก็ล้วงเข้าไปดิ
ล้วงเหี้ยอะไรอะ
เห็นอะไร
จะจับหน้าอยู่แล้วอะ
เห็นอะไรบี เห็นอะไรบี
มือยื่นออกมา
เฮียกูบอกให้ล้วงแล้วมึงเห็นจริงเหรอ
เป็นจริงอุ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย เสียงอะไรอะ ใครอะครับ มีใครอยู่แถวนี้หรือเปล่าครับ โอ้โหนก
ใครครับ
โอ้ย
มีใครอยู่ข้างหลังปะครับ
เชี่ยล้อมรอบเราคือตอนนี้นะพี่เราอยู่กันแค่สองคนนะพี่นะ แล้วล้อมรอบเราคือสุสานไทยจีนล้อมล้อมเราเลยนะ เป็นวง เป็นวงกว้างนะทุกคน
ไปดีกว่า เราไปตรงนู้นกันดีกว่าไปทำหมาหัวแล้วไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยวันนี้วันพระ
เฮ้ยแสงไฟอะไรอ่ะ
บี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 ไอ้เหี้ยใครวิ่งเดินจุดเทียนมา มึงไปไหนอะหยุดดิ
ไหนอะ
มีใครเดินจุดเทียนมาทางเราอะ
มึงหนีอะกูก็หนีตาม
คนเฝ้าสุสานเปล่า
ไม่ได้เรียก กูเห็นว่ามีใครจุดเทียนเดินมาทางเราอะ
จุดเตียงตรงไหน
บริเวณรอบนอกเลย เหมือนกำลังจะเดินมาทางเราอะบริเวณรอบนอกนี่เลย
ไอ้เหี้ย
กำแพงสีแดงเนี่ย เหมือนเขากำลังเดินมาทางเราอะ
วันพระ
เฮ้ย
บี
อะไร
บี
เฮ้ย
เทียนจุดได้ยังไงอะ
ไอ้เหี้ย
บีใครจุดเทียนอะ
ต้องถามว่าเทียนมายังไงก่อน
เอาดีๆ
เมื่อกี้ทีแรกไม่มี
กูก็อยู่กับมึงอะกูจะไปรู้ไหมใครจุดอะ
แนทเอาดีๆไอ้เหี้ยขนลุกแล้วเนี่ย มึงพ่อมึงบอกว่าเห็นคนเดินถือ
ใช่กูเห็นเหมือนมีใครถือเทียนมาแต่ ตรงเนี้ยที่เราเห็นแต่แรกไม่มีเทียนนะพี่ จุดที่พวกเราเห็นแต่แรกมันไม่มีเทียน แล้วเทียนมายังไงก่อน
ที่
เทียนมายังไงก่อน
แล้วจุดทำไมก่อน
ก็นั่นน่ะดิแต่ว่าตอนแรกอะมันมีอะไร เหมือนร่างเขาเดินมาจากในสุสานอะเหมือนเขาเดินทะลุออกมา จุดเทียนเดินมาทางเราเว้ยแล้วพอเรากำลังจะย้ายจุดนะเว้ยพี่ แล้วมีเทียนมาปักจุดรอเราอยู่ตรงนี้เว้ยพี่
เออ
แสงอะไรแสงเทียนเนี่ยแหละพี่เห็นอยู่เนี่ย
เทียนมา
แล้วคือพวกผมไม่ได้จุดนะพี่
เทียนมายังไงก่อน
พวกผมไม่ได้จุดเลย
เดี๋ยวมันพาด้วย
เหมือนวันนี้วันพระอีกแล้วเหรอเชี่ยวันนี้วันพระ
นี่ทุกคนทำจำหินก้อนนี้ได้ไหมที่บีเอามาต่อตอนมันร่วง
พี่ไม่ส่งติ๊กเกอร์นะครับย้ำนะหนึ่งพันท่านกดไลค์กดแชร์ไปนะพี่
แต่เทียนมันไม่มีนะเพิ่งจะมีตอนเนี้ย เทียนมายังไง
ต้องดับวะยังไม่ดับให้เขาอ่ะ
เยี่ยไม่เอา
ดับดิ
อ้าวดับเลย
เอ้า
ดีละดับ
เฮียดับเองใช่ไงอ่ะ
ดับเองเลยอะ
เฮียดับเองแล้วนะกูไม่ได้ดับเลยนะเว้ย
มา
กูไม่ได้ดับนะเว้ย
เหี้ยกูไม่เกี่ยวนะ
มันดับเองแล้วนะ
ไม่รู้ ดวงวิญญาณอุ้ย
เฮ้ย
เที่ยอะไรเมื่อกี้
เสียงในหลุมอ่ะ
เที่ยอะไรเมื่อกี้
ไม่รู้มีเสียงมาจากหลุมอ่ะ
อุ้ย
อะไร
จิ้งจกจิ้งจก
มีเสียงมาจากหลุมไม่รู้หลุมไหน อะไร
เสียงหมาหรือเสียงอะไรวะ
ไวกิ้งเปล่า
ฮะ
เจอไวกิ้งเอ้ย
เฮ้ย
พี่เสียงอะไรวะ
อันนี้เสียงก็เอ็มคนแก่
บีกูได้ยินเสียงกระแอมใช่
ไอ้เหี้ยเสียงคนแก่
เสียงกระแอมเลย
ต้องไปแถบนู้น
ไป
มันเหมือน อาจจะมีเสียง เอ่อดนตรีลอยมาไกลๆนิดนึงโอ้ยเหี้ย
ผีที่นี่เขาจะได้ไม่เหงาไง ให้มันเขาได้ยินเสียงพงเสียงเพลงบ้าง เขาอยู่กันเนี่ยเขาเหงาเนี่ยดูดิ เนี่ยเขาต้องนอนเนี่ยเขาต้องอยู่เนี่ย ผมว่านะ
ต้องนอนน่ากลัวนะ
อันนี้ละถ้าเราไม่ได้เห็นด้วยตาเปล่านะครับนะเขาอาจจะมาเดินยืน ล้อมรอบเราเต็มไปหมดเลยนะครับพี่
เราไปสุสานไทยเลยดีกว่า
ไปเดี๋ยวเราไปสู่สถานไทยกันต่อ อ่ะกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับพี่นะ
วิญญาณผีไทย สัญชาติไทย
สัญชาติไทยด้วย
สัญชาติไทย
เขาเรียกเขาเรียกว่าผีไทยแท้ใช่ป่าวะ
ใช่
อืม
ผีไทย
เฮ้ยมีแสงมาอีกแล้ว
บี
ไหน
เฮียใครเดินอ่ะ
ไหน
มีแสงมาอีกแล้วเมื่อกี้เนี่ย
มีใครเดิน
ไหนอะ
ดูไกลๆได้ไหมอ่ะ
แถวเนี้ยเนี่ยแถวเนี้ยแถวเนี้ยเดินทางโกดเนี่ยเหมือนเดินตัดโกดมาทางเราอะจริง
นี่ตรงไหน
ๆ เหมือนเขาเดินจุด ถือเทียนมากูเห็นเลย เป็นแสงเทียนเลยที่เขาเดินถือมา
ผีโอ้ยเหี้ยเข้าไปโคตรลึกเลย
เฮ้ย
โอ้ย
บีเสียงอะไรหล่นอะแหกปากอีกแล้วกู อะไรหล่นวะ
กูทำไมเหมือนเหมือนเสียงแก้วอะ
เสียงเหมือนแก้วแตกดังเพลงอะพี่
เสียงแก้ว เสียงแก้ว มันร่วงมาปะมันร่วงหรือเปล่า
มันคงร่วงมาจากต้นไม้นะกูว่าไม่น่าใช่
เฮ้ย
เฮ้ย บี
ไอ้เหี้ยเหมือน
อะไรตัดหน้ามึงไปเมื่อกี้
เฮ้ย
เฮ้ย บีถอยมา
เหี้ย เหี้ยอะไรเนี่ย
อะไรเดินตัดหน้ามึงอะ
ระวังลื่นนะอะไรไม่รู้เนี่ย
ไปดูเออ เออ มีอะไรเดินตัดหน้ามึงไปอะล่ามดำเลย
เหี้ย
เขาเดินตัดมึงไปอะ
วิญญาณผี
ผี ผีปู่ผีย่าผีตาผียาย
กูได้ยินเสียงแล้ว
เสียงเฮ้ยอะไร
อุ้ยเหี้ย เทียน
อะไร
เทียน
แล้วก็เด่นมายังไงอะ
ไม่รู้ มาไงวะ
ไปยุ่งของเขา แล้วเทียนมายังไง
เฮ้ย
อะไร
ไอ้แนท
ทำไม ตามอยู่เนี่ย
กูเห็น
มึงเห็นอะไรอีกวะ
เห็นเธอตัดไว้เมื่อกี้
ตัดตรงไหน
ไอ้เหี้ยหายไปไหนแล้ววะ
เอาดีๆวีมึงเห็นตรงไหน
ไม่เห็นต้องเดินตัดไว้
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ดำๆอะ จริง
โอ้โหยืนอยู่บนโกดเลยอะ
เฮ้ยเฮียใครยืนมองหน้ากูบี
อะไร
มีอะไรยืนอยู่บนโกดอะ
โกรธไหนอะ
โกดนั้นอะดูบนโกดดิ
โกรธไหนอะ
เฮ้ยตัดหน้าไป
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยอะไรอะ
เลย
เฮีย
เหี้ยอะไร
โอ้ยเฮีย
เป็นไร
มีอะไรตัดหน้ากูด้วย กูกำลังวิ่งมาหามึงเมื่อกี้ ตอนที่กูเห็นน่ะเหมือนเขายืนอยู่บนโกดเลย ยืนอยู่เกาะโกดอยู่เนี่ยตรงเนี้ย
อันไหน
โกดนี้เลยเนี่ยที่งอเนี่ย
เหี้ย
เมื่อกี้ตัดหน้าแนทไปเลยอะ
พี่ผมเห็นจริงว่าเหมือนมีร่างยืนเขาจับโกดอยู่อะพี่ จับเหมือนจับเสาโกดอยู่อะตอนที่ผมส่องไปอะจริง
เฮ้ย
บีบีบี
แล้วกูจะรู้ไหมเนี่ยว่าท่านคนไหนเนี่ยท่านอยู่เต็มไปหมดเลยหึเสียงอะไร เสียงอะไร
ไอ้เหี้ยมันเสียงเดินไอ้เหี้ยเสียงเดิน
ไม่ใช่เสียงเราใช่ไหม
วิญญาณอุ้ย
หึกูเหยียบน้ำ
ตอนที่มึงเหยียบน้ำมันมีเสียง
แล้วเมื่อกี้ก่อนกูเหยียบน้ำมันมีเสียงอะไรด้วย
เสียงอือ
เสียงแก่ๆอ่ะพี่
เสียงอือ เสียงอือ
เสียงมันมาจากไหนวะหึ
ดวงวิญญาณที่อยู่ที่นี่นะคะ อะไร
เอ้าเปล่าไม่มีอะไร กูแค่ระแวงโกรธ
เป็นไร เอาแวงทำไมอะเฮ้ย
อะไร ไปไหนอะ
อะไรอะ บีเจออะไรอะ
มึงพูดอะไรวะ
โอ้ยเดี๋ยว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 
พูดอะไรบี พูดอะไร
ทุกคน เนี่ย เนี่ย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 นี่เลย ไม่มีคำอธิบาย เห็นแล้วหลอนขนลุกเลย
มึงพูดอะไรวะพูดอะไรบีพูดอะไร
เดินตัดหลังไปเลยอะ
ใครเดิน
ดำๆอะ
อันนี้อีก อันนี้ก็เดินมานี่เลยนี่
อุ้ย
เฮ้ยเฮียพี่เฮียมาจากไหนอะ
ไม่ไหนอุ้ยหลุมเขาหลุมเขา
ระวังระวังเขาเขาเขาเล็กซะด้วยเฮียใครเดินวะเมื่อกี้เมื่อกี้กูซูมทันด้วย
กำลังหาอยู่ ตอนเนี้ยเขาพยายามแบบเดินตัดไปตัดมาตัดไปหายไปหายมาอย่างเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ยบีร่างดำๆระวังนะบี
ไหนอะ
กูเห็นอยู่ข้างหน้าตอนนี้ เหมือนเขาทะลุโกดไปทะลุโกดมาอยู่พี่ ต้องการมาเอาบุญเหรอครับ เฮ้ยเฮียบีไม่ใช่แล้วเดินมาทางมึงแล้ว
โอ้ยมาแล้ววิ่งมาแล้ว
มาแล้ว
เหี้ย
เฮ้ยเมื่อกี้กูเห็นว่าตัดโกดแล้วเขาอยู่ดีพุ่งออกมาเลย
วิญญาณ
ผีท่านใด
ออกมา ออกมาเลยค่ะ ออกมาจังๆเลย
ผีท่านใดออกมาจังๆ
อย่าหนี
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยผีเสียงอะไรวะ กูได้ยินเสียงมึง แล้วเมื่อกี้เราไปท้าทายเขาอะ
ให้เขาออกมา
ชิบหายแล้วออกมา ไม่รู้ว่าออกมากี่ตนด้วย พี่ดูดิล้อมรอบเราเนี่ย ไม่รู้ว่าออกมาปลุกใครเขาบ้างเนี่ย ออกมาจังๆชิบหายแล้วออกมา
ขวดน้ำร่วง
ขวดน้ำมายังไงอะไม่มีน้ำเลยสักหยด ติดน้ำให้กูบ้างก็ได้ คอกูแห้งหมดแล้วเนี่ย อะไร
ความรู้สึก
ทำไม
ไอ้นี่มันกระดิก
อะไร
มึงมึงมึงเห็นไหมเนี่ย
เออ
ทำไมมันกระดิก
ใช่ มันกระดิก
ทุกคน
ทุกคนตอนนี้ อะไรที่กำลังก่อโกรธอยู่มันกระดิกอยู่พี่ ผมส่องค้างอยู่นะพี่ ตอนนี้มันกระดุกกระดิกอยู่
มันกระดุกกระดิกแล้วดู ถ้าลมมันจะอีกแบบหนึ่งนะ อืมอ๋อนี่ลมนี่ลมนี่ลม
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่
เฮ้ย
เฮ้ย
ลมแล้ว
ใช่ลมเหรอบี
เหี้ยไม่มีอะไรด้วย
ไม่มีอะไรด้วย หรือลมวะ แต่ลมทำไมมันสั่นแค่นั้นน่ะ
อุ้ยเหี้ยขาว
เฮ้ยพี่กูว่าไม่ใช่แล้วเที่ยไม่ใช่ลมแล้ววะ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย นี่อยู่ไหนเนี่ย นี่กูอยู่ไหนเนี่ยนี่โซนไทยอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้อะ เดินมั่วเลย
นี่อยู่โซนไทยอยู่นะ
ทั้งไทยทั้งจีนแหละวิญญาณ ออกมาให้เห็นหน่อย อยากเห็นอยากเจอ อยากสัมผัส
เอ้าเฮีย
เอาจุดทูบไหว้เหรอเฮ้ยอยากกินอะไรวะ
ใครยื่นธูปให้อะ
มี มีอะไร
เอาจุดทูบไหว้ก็ไม่บอก
กูไม่ได้จุด มีอะไรคว้าส่งมาให้กูเนี่ย
มึงจุดอะ
กูไม่ได้จุดจริงๆ
มึงก็จุดมึงก็ไหว้เลย
เฮ้ยเฮีย
จุดก็จุดแค่อันเดียวไม่
ถ้าอยากตามผมมาอยากให้ผมพาตามมา หรือท่านจะตามเรามาตามกลิ่นทูบไปเลยครับ พี่กูไม่ได้จุดนะเว้ย
บ้าหรือเปล่า
มันมีอะไรยื่นมาให้กูจริงๆ
มึงจุดมึงขอมึงไหว้เลย
โอ้ยสัตว์เลย
โหลมมาเลย
ตามกลิ่นทูบมา มันมีอะไรโดนจิตโดนใจให้ผม ท่านส่งมา ตามผมมาหึ
เสียงอะไรก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
มึงถือรูปให้กูหน่อยนะ
เนี่ย
ไม่ถนัดป่ะ ให้มันตามมึงดีกว่า
ฮะ
ให้มันตามมึงอะว่าอย่ามาตามกูเฮ้ยเหี้ยปีไม่ไปดิข้างหลังกูเนี่ยเหี้ย
โอ้โฮ
วิ่งไปไหน
เหี้ย
ตกใจ
ข้างหลังกู
ทำไมอะ
ตกใจหมดเลย
ข้างหลังกูเลย
อื
ทำไมอะ
หันไปหน้าจ้องมองหน้ากูเลย
ม
เอาดีๆ
เหี้ย
เอาดีๆ
จริง พี่เมื่อกี้ผมเห็น
เอ๊ะ ตามกลิ่นทูบออกมา
ตามมาตามหญิงทู่มา
ไอ้เหี้ย
อะไร
ได้ยินเสียงเดิน
เสียงเราเท้าอยู่กับที่นะ
ได้ยินเสียงเดินไอ้เหี้ยพอบอกให้ตามเดินให้ตามเรามา ได้ยินเสียงเดินตลอดเลย
ใช่ และเสียงเหมือนตามเรา
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้น่าจะเสียงของเรา
หึดี แต่รู้สึกว่ากูไม่ได้เดินลากพื้นเลยนะเว้ย กูเดินยกขานะเว้ย เสียงหายเหรอแป๊บนึงอีกอีกเครื่องเอาโทรศัพท์มา เช็คเสียงหน่อย ทุกคนได้ยินเสียงชัดเจนไหม ได้ยินเสียงชัดเจนไหมสักครู่เดียวนะพี่นะหนึ่งพันสามร้อยท่านรอสักครู่เดียวพี่รอสักครู่เดียว ขออนุญาตเช็คเสียงก่อนพี่ เสียงปกติไหมเสียงหายเหรออ้าวไม่มี
พี่ลืมเพิ่มเสียงเปล่า
เฮียมีเสียงนะเฮีย เสียงดังอยู่นะ
ดังมาก จัง
โอโอเคเฮียเสียงปกติครับ ปกติปกติ ให้เขาตามกลิ่นธูปบีตอนนี้นะ ให้บีถือธูปเดี๋ยวเราจะเดินรอบสุสานเลยเรียกเขามา เฮ้ยเฮียบีมึงไม่รู้สั่งมึงไม่สังเกตเหรอวะ
สังเกตว่า
ตั้งแต่เราเดินกันมาเราไม่ได้ลากเท้าแล้วมีเสียงลากเท้าตามเราอยู่ตลอดนะเว้ย
ใช่ ไม่มีอะไร
ปะ
ว่างเปล่า
จ้าเอ
ไม่มีอะไร
เดี๋ยวได้บอกแล้วไงกูบอกให้ตาม
แต่กูรู้สึกจริง ๆ เลยว่ารู้สึกเหมือนมีอะไรตามอ่ะ จริงๆนะเว้ย
วิญญาณ ออกมา
ตามกลิ่นทูบบีมา
ขออดโทษ อยากโดนผีหลอก
ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเพจกันพี่ไป
โอ้โหออกทางไหนวะเนี่ย
เดี๋ยว ตอนนี้มาเป็นกำลังใจให้เราช่วยกันเราหาทางออกให้ได้ก่อนนะทุกคน
อยากโดนผีหลอก
เดี๋ยวเราจะไปเพจต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อนะพี่นะเรามีต่อ
หรือว่า
ใครหาเจอก็ไปรอได้เลยนะอีลากไส้นะครับ พี่นะ อะไรทำไม
เหมือนมีเสียงเดินตามมาว่ะ
รอเราแป๊บหนึ่งพี่รอเราแป๊บหนึ่งไปไปไป
เสียง ออกทางไหนวะ ออกทางไหนวะ
เชี่ยเสียงอะไรตามหลังกูวะ
กูได้ยินจริงๆยัง
ไปไป
หางออกก่อน
ใช่ปะใช่ทางออกปะวะเนี่ย
ใช่
อืม
เดี๋ยวแนท
โอ้
เฮ้ยเหี้ยพี่อะไรพุ่งมากูอะพี่พี่อะไรพุ่งมาไอ้เหี้ยหลอกกูด้วย
ย
โอ้โหวิ่งก่อนกูขี้กูจะแตกแล้วโอ้ย
โอ้ยลุ้นลุ้นลุ้น โอ้ยลุ้นขนลุกเลยอ่ะ
โอ้ย
ตรงนี้เลยป่ะ
แม่งวิ่งเร็วแม่งตัวเล็กกว่ากูวิ่งเร็วอีก
ตรงนี้เลยป่ะ
จบครับ คนเป็นผีมัดรวมนี่เลยครับ กับสุสานไทยจีน